ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
ว่านผีเสน่ห์ไพร เรื่องราวเป็นยังไงลุยเลยครับคุณสุ
ก็ไม่เชิงเป็นในป่าหรอกค่ะเพียงแต่ว่านันเนี้ยมันมีที่มาจากป่าแห่งหนึ่ง
อืม อ๋อ
ซึ่งต้นเรื่องของเรื่องนี้เลยอ่ะสุไปได้เรื่องราวนี้มาจากไดอารี่ของปู่ทวดค่ะ
ครับ
ปู่ทวดแกจะมีนิสัยชอบจดค่ะ ตั้งแต่ตอนที่สุเล่าเรื่องที่ว่าหลังบ้านเขาทำคุณไสยใส่บ้านสุเนาะ
อืมจำได้
แล้วคุณตาทวดเขาใช่เขาเจอแล้วเขาก็จดเอาไว้
อืม
ทำให้รู้ว่าโอ้หลังบ้านเขาสรรหาเหลือเกินแต่ละอย่างที่เขาหามาเนี่ย
เออ
นั่นคือนิสัยประจำตัวบ้านสุค่ะคือเราชอบจดกัน
เออ อืม อืม ครับ
ซึ่งคุณตาเขาบอกว่าด้วยความที่ตัวแกเองเป็นคนขายยาสมุนไพรด้วยค่ะแกเจียดยาเป็นแล้วก็เป็นหมอน้ำมันด้วย
อืม
หมอต่อกระดูก
ครับ
แกบอกว่าถ้ามันมีคนไข้มาเขาอยากได้ยาอะไรแล้วถ้าเกิดตาไม่อยู่เงี้ยเองจะได้เปิดไดอารี่อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็หาสูตรยาได้เพราะงั้นไปหาตรงนั้นได้เลย
เออๆ ครับ
จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับตำราข้างบนหิ้ง
อืม
แกจะแยกไว้ให้ต่างหากเลยค่ะ
ครับ
ทีนี้พอสุไปทำความสะอาดสุก็ไปลื้อๆดูว่าเออเล่มเก่าๆที่เราไม่เคยเปิดไปเจอเลยเนี่ยตาเขาบันทึกอะไรไว้บ้าง
อืม
เรื่องนี้ก็ย้อนไปค่อนข้างหลายสิบปีค่ะ
ครับ
ตอนนั้นมีคนในหมู่บ้านแหละค่ะเขาวิ่งมาหาพร้อมกับมาคุยกับตาทวดว่าเขาสงสัยว่าลูกเขาที่เพิ่งกลับมาจากป่าภาคเหนือเนี่ยเขาโดนทำของมาหรือเปล่าเพราะพฤติกรรมลูกชายเปลี่ยนไป
อืม
เลยอยากให้ตาทวดไปดูให้หน่อย
ครับ
ทีนี้ตาทวดเขาบอกว่าพาไปหาหมอหรือยังอะหมอปัจจุบันอะก่อนจะมาหากูเนี่ย
อืม อืม
ทุกเคสแกจะถามอย่างนี้เลยค่ะว่าพาไปหาหมอมาหรือยัง
ครับ
ก่อนที่จะมาหาแกเพราะแกไม่อยากให้ใครงมงายเอาวิทยาศาสตร์ตั้งไว้ก่อนถ้ามันตอบไม่ได้แล้วค่อยมาหาแกที่หลังก็ไม่สาย
อืม
เขาบอกว่าเขาไปมาแล้วซึ่งหมอก็ตอบไม่ได้ตอบได้แค่ว่าร่างกายซูบผอมเนี่ยจากสารอาหารที่ไม่พอ
ครับ
เขาก็ให้เป็นพวกวิตามินเป็นอะไรมามันหาสาเหตุไม่ได้อะตา
อืม
ตาไปดูให้หน่อยได้ไหมตาเขาก็ไปค่ะพอไปถึงแกบอกว่าเออสภาพเหมือนคนที่เขากลับออกป่ามาใหม่ๆแล้วสารอาหารมันไม่ครบอะคุณเป้
อืมผอม
เขาดูซูบผอมเขาดูแก้มตอบเบ้าตาลึกเลยเหมือนคนอดหลับอดนอน
เออ ๆ
แต่แกบอกไปดูสภาพภายนอกดูเล็บมือดูเพดานปากนู่นนี่นั่นตามการตรวจของคนโดนของเนาะ
อืม ครับ
ซึ่งสุก็ไม่รู้หรอกว่าศาสตร์วิชาของตาทวดเขาดูกันยังไงบ้าง แต่ผลโดยสรุปแล้วเนี่ยแกลงความเห็นไว้ว่ามันไม่ใช่คนโดนของ
อา
แกบอกมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่คนโดนของ ทีนี้เขาก็เลยว่าลองหาสิมีอะไรแปลกๆอยู่ในบ้านบ้างไหมในห้องนอนของเขา
ครับ
เป็นสิ่งที่ติดตัวมาหลังจากที่เขากลับมาที่บ้านเนี่ยมันมีอะไรที่เขาพกมาบ้าง
อา
ทุกคนก็ช่วยกันหาค่ะซึ่งสิ่งเดียวที่ดูแปลกประหลาดที่สุดละคือต้นไม้แต่ทีนี้ด้วยความที่ลูกชายเขาเป็นนักที่นักอนุรักษ์ต้นไม้ค่ะแล้วเขาก็จะได้พวกตัวอย่างกล้วยไม้พันไม้เอามาเพาะเนี่ย
ครับ อืม
มาทีไม่ได้มาต้นเดียวไงคุณเป้
ครับ
มาเป็นกระบะเลย
<chuckles> เออ
เขาก็เลยต้องมาดูกันว่าไอ้ตรงริมระเบียงตรงมุมที่เขาเพาะกล้าไม้เอาไว้เนี่ยมันมีต้นไม้อะไรบ้าง
อืม ครับ
ตาเขาบอกว่าไปดูกันตรงนั้นก็ได้ถ้ามันเป็นอย่างเดียวที่เขาพกมาเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเจือปนมากับพวกดินพวกอะไรเงี้ยพลิกกระถางดูกันนะยกกระถางดูหน่อย
อืม
แกก็เดินไปดูด้วยค่ะไปพร้อมกับคนในบ้านแหละพอไปถึงตรงระเบียงสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาแกเลยคือต้นกล้วยไม้ต้นหนึ่งค่ะ
อืม
แกบอกโอ้อันนี้มันแปลกๆนะสีดอกก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วทำไมดินมันถึงมีกลิ่นแปลกๆแกจับดินขึ้นมาดมค่ะแล้วแกบอกว่าดินมันมีกลิ่นของเลือด
อา อา
มันเป็นกลิ่นคาวนิดๆแล้วก็ถ้าคนที่คุ้นเคยกับเลือดเนี่ยจะรู้เลยว่าเอามันเป็นกลิ่นของธาตุเหล็กซึ่งปนอยู่ในเลือดของคนแล้วก็สัตว์
ครับ
แกบอกกลิ่นคาวอันเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์อยู่ละแกก็สงสัยว่ากระถางเนี่ยมันทำไมถึงถูกเลี้ยงด้วยเลือดล่ะ
อืม
แต่พอไปจับมันไม่มีความชื้นแสดงว่ามันไม่ใช่เลือดสดๆที่เอาไปราดบนดินเหมือนรดน้ำต้นไม้
อา
แต่ทำไมดินมันถึงมีกลิ่นพอพิจารณาไปมาปุ๊บแกบอกว่ามันเป็นว่านผีชนิดหนึ่งค่ะ
อืม
แกไม่รู้ว่าจริงๆแล้วต้นกล้วยไม้ต้นเนี้ยมันมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าอะไร
ครับ
แต่โดยลักษณะทั้งหมดเท่าที่แกรู้มาเนี่ยมันอยู่ในวงวานของพวกตระกูลว่านผี
อา
ซึ่งถ้าใครฟังเกี่ยวกับเรื่องป่าน่าจะเคยได้ยินพวกกล้วยไม้พวกว่านที่เป็นว่านนางคอยว่านนางรอว่านผีโพงว่านผีปอบ
อืม ๆ ครับ
พวกนี้เขาจะอยู่ตระกูลเดียวกันค่ะคือว่านผีต้นนี้ก็คือหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
อืม
แกบอกว่าโอ้โชคไม่ดีเนาะไปได้ต้นไม้ที่เป็นว่านผีมา เขาก็เลยเข้ามาดูอีกทีที่ผู้ป่วยค่ะ
ครับ
แกก็เอออ่ะอย่างน้อยยังพอน่าจะมีแรงคุยกันอยู่อาจจะอ่อนเพลียอยู่ก็ให้เขาไปต้มข้าวต้มมาให้เสร็จแล้วก่อนที่จะกินแกก็กำกับคาถาลงไปในถ้วยข้าวต้มค่ะ
เออ
แล้วก็ค่อยๆนั่งป้อนเองเลย
ครับ
เสร็จแล้วพอเริ่มทานได้มีพลังงานมากพอแกก็ถามถามว่าไปเอาไอ้ว่านผีอันเนี้ยมาจากไหน
อืม
จำได้ไหมซึ่งคนที่เป็นลูกหลานในหมู่บ้านทุกคนก็แกจำของแกได้หมดเลยค่ะว่าใครอยู่ที่ไหนบ้านไหนแล้วยิ่งเด็กๆอย่างเงี้ยยิ่งเป็นคนที่เอกลักษณ์หน่อยอาทิเช่นคนไข้คนนี้แหละแกเรียกว่าไอ้หลัง
ครับ
เพราะว่าเขามีเชื้อสายลูกครึ่งค่ะคุณพ่อเป็นคนชาวอังกฤษเนาะหน้าเขาก็เลยดูเป็นเด็กลูกครึ่งหน้าฝรั่งเลย
อืม ครับ
แกก็เรียกไอ้หลังเล่าให้ตาฟังซิไปได้ต้นไม้มายังไงที่หลังเขาก็เลยเล่าให้ตาฟังค่ะว่าไปป่าทางภาคเหนือมาครับตา
อืม
ไปตามคำสั่งของกรมป่าไม้นี่แหละทีนี้พอเข้าไปปุ๊บเขาก็มีคำสั่งว่าถ้าเจอกล้วยไม้พันธุ์แปลกๆก็ให้เก็บตัวอย่างมาเพื่อที่จะมาระบุชื่อว่าเขาเป็นพันธุ์อะไร
เออ
เพื่อจะเป็นสายพันธุ์ใหม่อย่างที่เป็นข่าวกันมาบ่อยๆเนาะ
ครับ
ว่าเราจะเจอสายพันธุ์ใหม่อะไรในป่าเราบ้างเขามีหน้าที่แบบนั้นแหละค่ะ
อืม
ทีนี้พอไปถึงเขาไปเจอว่าต้นเนี้ยต้นหลักของมันเลยอะดอกสวยมาก
ครับ
ดอกมันเหมือนดอกลำโพงแต่ใหญ่เท่าดอกเฟื่องฟ้าแล้วกลีบเป็นสีแดงสดเลยค่ะ
อืม โอ้ๆ
เป็นพวงลงมาเลย
ครับ
เราบอกอันเนี้ยสวยไม่เคยเห็นกล้วยไม้ที่ไหนสวยเท่านี้มาก่อนก็เลยเอาหน่อเล็กๆที่มันแยกออกมาข้างนอกอะค่ะ
อืม
แอบเก็บเอาหน่อเนี้ยเข้ามาด้วยเพื่อที่จะมาเพาะแล้วก็มาขยายพันธุ์ดูว่ามันจะเหมือนในธรรมชาติไหม
อืม ครับ
แต่ตั้งแต่ได้ต้นกล้วยไม้นี้กลับเข้ามาแล้วก็ผมกลับมาอยู่บ้านทุกคืนผมจะฝัน
เออ
ผมจะฝันเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งครับตา
ครับ
เขาจะมามีอะไรกับผมตอนกลางคืนทุกคืนเลย
อืม
แล้วยิ่งนานวันเหมือนเขาก็ยิ่งโตเป็นสาวสะพรั่งขึ้นเรื่อยๆมาเมื่อคืนเขาสวยสวยมากๆสวยจนผมห้ามใจไม่อยู่ด้วยซ้ำ
เออ ครับ
แต่ด้วยความที่อยู่ในฝันเนาะเขาเลยมีกลิ่นหอมแปลกๆซึ่งผมรู้สึกว่ามันคือกลิ่นดอกต้นนั้นที่ผมไปเจอต้นต้นหลักของมันในป่า
อืม
มันคือกลิ่นนั้นเลยครับตา
ครับ
ทีนี้คุณตาเขาก็เลยว่าไอ้หลังถอดเสื้อสิขอดูร่างกายมึงหน่อยเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อา
พี่หลังเขาก็เลยถอดเสื้อค่ะ ปรากฏว่าหน้าท้องเขาคุณเป้ตรงสะดือมีรอยคล้ายๆเข็มเจาะ รอบเลย
อืม ๆ
ตาเขาก็ถามว่าไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้ามาเหรอ
เออ ครับ
พี่หลังเขาบอกยังครับผมไม่เคยฉีดวัคซีนหมาบ้าเลยตา แต่ไอ้รอยอันเนี้ยมันมาหลังจากที่ผมเอากล้วยไม้อันเนี้ยมาอยู่ในบ้านนี่แหละ
อืม
แล้วตาเขาก็เลยลองจับดูค่ะแต่พอแตะปุ๊บ พี่หลังร้องบอกว่าเหมือนมีเหล็กร้อนๆมันหน้าตรงหน้าท้องเขาเลย
อา
แกบอกตาทำไมตามือร้อนอย่างเงี้ยผมเจ็บไม่เอาไม่เอา ตาเขาเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวให้แม่มึงพาไปหาหมอไปเอ็กซเรย์ช่องช่องท้องดิ
ครับ
มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยเนี่ย เขาเลยหามกันไปโรงพยาบาลค่ะ ไปทำการเอ็กซเรย์ดูช่องท้อง
อา
หมอแปลกใจว่าเออบริเวณลำไส้ใหญ่ มันมีเหมือนรอยเข็มเจาะทั่วลำไส้เลยคุณคุณเป้
หือ เออ
ใช่ค่ะ ลำไส้ใหญ่ของพี่หลังเป็นรูพุนเล็กๆๆๆๆเต็มเลย
เออ
ซึ่งเขากลัวว่าของเสียแล้วก็จุลินทรีย์ทุกอย่างที่มันอยู่ในลำไส้ใหญ่เนาะมันจะทำให้
เออ
อวัยวะภายในเนี่ยติดเชื้อ
อืม ครับ
ก็เลยต้องผ่าตัดค่ะ ตรงไหนที่มันมีรอยพรุนมากๆก็จำเป็นจะต้องตัดลำไส้ตรงนั้นเอาออก
อืม
แล้วก็เย็บต่อกันใหม่
ครับ
ทีนี้ หมอเขาก็งงว่า แล้วบริเวณหน้าท้องที่มันเป็นรูๆเนี่ย
อืม
คนไข้ซาดิสขนาดเอาเข็มแทงหน้าท้องตัวเองเลยเหรอ
<chuckles> ทะลุลำไส้เลยนะ เออ
ใช่ค่ะ
เออ ๆ
พี่หลังเขาบอกว่าหมอต่อให้คนโรคจิตขนาดไหนมันก็ไม่ทำหรอก
ใช่
ใครมันจะบ้ากำเข็มแทงเข้าไปในท้องตัวเองรอบสะดือได้ขนาดนั้น
<chuckles> ครับ
หมอเขาก็ว่ามันก็คิดอยู่นะว่าคนไข้จะใจเด็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เพราะว่ารอยมันเหมือนเข็มทางการแพทย์เลยค่ะ
ครับ
มันจะเป็น เข็มทางการแพทย์มันจะเป็นรอยบากเนาะเหมือนปลายมีดพอเวลาแหวกหน้าท้องลงไปมันจะเป็นบาดลึกลงไปเรื่อยๆซึ่งหมอบอกว่ามันลึกไปจนถึงลำไส้เลยนั่นหมายถึงเข็มมันต้องยาวมากๆเลยค่ะ
อืม อืม ครับ
ขนาดเข็มร้อยพวงมาลัยเลยล่ะ หมอเขาก็ว่าอ่ะในเมื่อคนไข้บอกไม่ได้ทำเอง
อืม
แล้วก็ไม่มีใครกระทำด้วยหมอก็ไม่รู้จะช่วยยังไงละงั้นก็ช่วยเท่าที่เราเห็นก็แล้วกันลำไส้จัดการให้เรียบร้อยแล้วครับตรงไหนที่มันติดเชื้อมากๆมันเสี่ยงก็ตัดทิ้งให้แล้ว
อืม ครับ
ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพของคนไข้ละ มาทางฝั่งคุณตามั่งค่ะ
อา
ตาเขาก็เข้าไปเยี่ยม <coughs> ตาทวดเขาบอกว่าเออดีแล้ว ยังดีนะที่ไอ้ว่านผีนั่นน่ะมันเป็นแค่ดอกตูมๆ
อืม
มันยังไม่บานมันยังพอสะกดไหว ถ้าดอกมันบานป่านนี้เองตายแล้ว
อา
ไม่ได้ตายจากอะไรอะตายจากลำไส้ติดเชื้อนี่แหละ
โอ้ อา
ทีนี้เขาก็มงงกันค่ะว่ามันคืออะไรเหรอตาตาบอกว่า ไอ้ว่านผีพวกเนี้ยเขามีเจตพูดอยู่ในต้นของเขา
อืม
แล้วเจตพูดพวกเนี้ยเขาจะกัดกินสิ่งมีชีวิตที่เข้าไปหลงกลิ่นหลงรูปลักษณ์ของเขา
อืม
เองตอนไปเอามันมาไม่สังเกตโคนต้นมั้งเลยเหรอว่ามันมีซากสัตว์ตายไหม
อืม
พี่หลังเขาก็พยายามนึกค่ะแล้วเขาก็บอกกาตาทวดว่าจริงครับ โคนต้นน่ะมีแต่โครงกระดูกสัตว์เล็กสัตว์น้อยเต็มเลย
อา
แต่ผมคิดว่ามันเป็น จากอย่างอื่นมากกว่าเพราะในป่าเราจะไปเจอซาก กระรอกมั่งซากงูมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันก็ไม่แปลกใช่ไหมล่ะตา
อืม ๆ เออ ใช่ ๆ
ผมก็เลยไม่ได้สังเกตว่ามันจำเพาะเจาะจงที่ตรงนั้นหรือเปล่า เห็นแก่กล้วยไม้ก็เลยหยิบมาแต่กล้วยไม้อย่างเดียวมองข้ามปัจจัยอย่างอื่นหมดเลยครับ
อืม
ตาเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรสะกดให้แล้วเสร็จแล้วเองก็เอาไปเผากันนะ เดี๋ยวจะบอกให้คนในบ้านเขาเผา ซึ่งตาเขากำชับกับคนในบ้านเลยค่ะว่าต้องเผานะกล้วยไม้ที่ไอ้หลังเอามาต้นเนี้ย
อืม
แล้วต้องยืนดูจนกว่ามันจะไหม้จริงๆไหม้แม้กระทั่งดินที่มันถูกปลูกอยู่นั่นแหละ
อื้อฮือ เออ
ต้องเผาให้รุนแรงใส่ไฟเข้าไปเยอะๆใส่น้ำมันเข้าช่วยก็ได้
ครับ โอ้โฮ ครับ
ไม่อย่างนั้นเจตพูดมันจะมาเล่นงานไอ้หลังมัน
อืม
หลังจากนั้นมาแกก็วางใจแล้วค่ะเพราะสั่งคนในบ้านละแล้วคนในหมู่บ้านคือค่อนข้างเชื่อตามคำพูดตาทวดอยู่แล้ว แกสั่งให้ทำอะไรเขาก็ทำจะไม่ค่อยมีข้อกังขา
ครับ
เพราะว่าตาทวดแกให้เหตุและผล โดยที่ไม่ต้องมีคำถามใดๆเนาะ
อืม
มันมีเหตุผลของมันอยู่แล้ว
ครับ
หลังจากนั้นมาอาทิตย์หนึ่งค่ะ บ้านหลังใกล้เคียงกับพี่หลังเลย
อืม
วิ่งมาหาตาบอกว่าตา ช่วยลูกฉันหน่อยสิ
อา
อาการมันคล้ายๆไอ้หลังเลย
โอ๊ย
ตาบอกเอ้ามันจะมาคล้ายกันยังไงบ้านก็บ้านคนละหลัง แล้วบ้านนั้นก็คงไม่มีหรอกมั้งว่าน่ะ
ครับ
เอามันไปหาหมอหรือยัง คนที่วิ่งมาหาเขาเป็นแม่ค่ะเขาบอกว่าฉันให้พ่อเอาลูกไปหาหมอแล้ว
อืม
แล้วฉันก็วิ่งมาหาตานี่แหละ แต่อาการมันคล้ายไอ้หลังมากเลยนะตา แล้วทีนี้ตาเขาบอกว่ามันคล้ายกันยังไง ก็มันปวดท้องแล้วช่วงนี้มันซูบผอม
ครับ
กลางคืนพ่อมันบอกว่าลูกมันมักละเมอละเมอว่ามีผู้หญิงมาหา
อืม
มันต้องใช่แหละตา ตาเขาก็ถามบอกทำไมทำไมมั่นใจจังว่ามันต้องใช่เหมือนที่ไอ้หลังมันเป็น
ครับ
เขาก็หยิบต้นกล้วยไม้ขึ้นมาค่ะ เป็นต้นเดิมนั่นแหละคุณเป้ที่มันสมควรจะต้องถูกเผาไปแล้วอะ
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ไอ้ดอกตูมๆนั่นน่ะขึ้นมาเป็นช่อแล้วค่ะ
โอ๊ย เออ
ตาบอกเอ้าก็กูบอกให้เผาไปแล้วทำไมถึงไม่เผา แล้วมาอยู่ในห้องลูกมึงได้ยังไง แม่เขาก็เลยบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลูกไปเอามาตอนไหน
อืม
แล้วคนที่บ้านนู้นเขาก็ตามหากันหรือเปล่าก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่ช่วงหลังจากที่ไอ้หลังมันรักษาตัวเนี่ยลูกฉันก็แย่เหมือนกันฉันก็เพิ่งมาเห็นเมื่อเช้านี่แหละ
ครับ
ว่ามันไม่ลงมากินข้าวพอขึ้นไปตามปุ๊บไอ้ดอกไม้อันเนี้ย มันตั้งอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือปลายเตียงมันเลย
โอ้ย เออ
แล้วก็เลยให้พ่อมันพาน้อยไปหาหมอฉันก็วิ่งมาหาตานี่แหละ
ครับ
ตอนนั้นตากำลังเผาขยะอยู่พอดีค่ะแกถางป่าถางต้นไม้ของแกแล้วก็เผาซากต้นไม้อยู่
อืม
แกก็คว้าเอาไอ้กล้วยไม้เนี่ยโยนลงไปเลย
อืม
เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันราดซ้ำลงไปอีก ยืนดูว่ามันไหม้จนถึงกระทั่งว่าดินที่อยู่ในกระถางก็ไหม้ไปด้วย
ครับ
แกรอจนถึงขนาดนั้นเลยค่ะคอยสุมไฟคอยเติมน้ำมันเติมเชื้อเพลิงอยู่เรื่อยๆจนผ่านไปประมาณเกือบเกือบชั่วโมง
อืม
แกก็บอกไปไปดูที่โรงพยาบาลกันไอ้น้อยมันจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
กูเผาเองละกูไม่ไว้ใจใครละ
อืม
เสร็จแล้วแกก็วิ่งไปดูค่ะปรากฏว่า คนป่วยแย่ที่สุดเลยคุณเป้
ทำไมอะ
หมอตอนนั้นหมอกำลัง ซี พี อาร์ ด้วยซ้ำเพราะหัวใจหยุดทำงานไปละ
โอ้ โอ้
ปรากฏว่าปั๊มขึ้นมาได้เขาก็เอาให้เข้าไปอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนาะด้วยอุปกรณ์ทั้งหมดที่ยุคนั้นมี
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นหมอเขาบอกว่าอวัยวะภายในล้มเหลวเฉียบพลันเลยครับมันมีอาการเน่าติดเชื้ออยู่ภายในช่องท้อง
อืม เออ
แล้วหมอหาสาเหตุจากจุดเลือดที่มันออกมาเนี่ยมันหาไม่ได้
ครับ
ผมไม่รู้จริงๆครับว่าเลือดมันออกมาจากร่องรอยไหน เพราะหน้าท้องมันมีรอยคล้ายๆเข็มเจาะ
เหมือนกันอีกแล้วเออ
เหมือนคนไข้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเหมือนกันเลย
ๆ เออ
แต่ครั้งนี้ทำไมถึงแย่กว่าทำไมอาการเขารุนแรงขนาดนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งภาพที่ทั้งตาทวดแล้วก็คนในครอบครัวเขาเห็นเนาะ เด็กผู้ชายคนนั้นนอนอยู่บนเตียงค่ะคุณเป้
อืม
แล้วหน้าท้องเขาบวมบวมเหมือนคนอาการท้องมารจากไตวายอ่ะ
อื ม ครับ
แต่แทนที่หน้าท้องเขาจะใส กลายเป็นว่าหน้าท้องเขาเหมือนยุงที่กินอิ่มอะค่ะ
โอ้โฮ เป่ง ๆเนาะ
มันแดงเป่งเลย
เออ
จนกระทั่งสุดท้ายสองวันต่อมาเขาก็เสียชีวิตค่ะเพราะว่าอวัยวะข้างในมันล้มเหลวหมดทุกอย่างละ
อา โอ้โฮ
แล้วนี่ก็คือใบทางการแพทย์ที่ระบุว่าเสียชีวิตจากอวัยวะภายในล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
ครับ
แต่เขาบอกว่าเนี่ย ต่อให้สะกดไปแล้วก็ช่าง แต่มีคนไปเลี้ยงมันต่อ อาคมมันก็ช่วยไม่ได้
อื ม ครับ
สุดท้ายก็ต้องเผา
เออ
แต่เขาบอกว่าก็ แกลงไว้ตรงดอกจันข้างล่างค่ะ ว่านี่คือเหตุผลที่พรานหลายๆคนเขาไม่ยุ่งกับกล้วยไม้ในป่าเลย
อืม
เพราะเขาไม่รู้ว่าต้นไม้ที่เขาไปหยิบมามันมีเจตพูดไหม
ครับ
แล้วเจตพูดพวกนี้มาดีหรือมาร้าย แต่ส่วนใหญ่เขาจะมองเป็นผีไว้ก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
เลยค่ะ
ครับ
แล้วถ้าดอกมันบานออกมา นั่นหมายถึงเจตพูดเขาได้กินของเขาจนอิ่มละคุณเป้
เออ
เขาเริ่มเปลี่ยนจิตวิญญาณของเขาไปในทางที่ไม่ดีละเพราะมันถูกบูชาด้วยเลือดเนาะ
ๆครับ
แล้วเขาก็ดื่มจิตวิญญาณของคนที่เอามา
ครับ
มันจะกลายเป็นว่าถ้าร่างนั้นรับไหว
อืม
ร่างกายยังอยู่ได้ เขาจะกลายเป็นที่สิงสถิตของเจตพูดประหนึ่งปอบเข้าสิงค่ะ
อืม
สอง ก็อย่างเคสที่เพิ่งเล่าจบไป คือร่างกายรับไม่ไหว
ครับ
ร่างกายก็จะเน่าสลายตายไปเลย
อ้อ
มันไม่มีทางไหนที่คุ้มค่าคุ้มเสี่ยงเลยค่ะ
ๆ ครับ
เรื่องนี้ก็เลยมีแค่พี่หลังที่ยังโชคดียังรักษาทัน
อืม
แล้วตัวพี่หลังเองหลังจากนั้นมาก็ค่อนข้างจะเชื่อคนที่นำทางเยอะมาก
เออ
มี ยังทำอาชีพนี้ต่อ แต่ทุกครั้งที่แกไปเจอต้นไม้อะไรแปลกๆ
ครับ
แกมักจะถามพรานเสมอค่ะ ว่าอันนี้ต้นอะไรรู้จักไหม
เออ เออ
ผมสามารถศึกษามันได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะแกเข็ดเข็ดจากไอ้ว่านี่แหละค่ะ
อืม ๆ
แกบอกแกยอมรับเลยตอนนั้นอีโก้สูง เราเรียนมาสูง ดันไปดูถูกภูมิปัญญาของพรานป่าตัวเล็กๆที่เขานำทางเราไป
อื ม ครับ
แต่นั่นก็คือสอนแกให้ให้รู้เลยว่าคนเรามันชำนาญผิดกัน
อืม
ความรู้ในตำรากับความรู้ชีวิตจริงมันคนละแบบ
ใช่
เรื่องนี้ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนเนี่ย ผมฟังเรื่องนี้แล้ว ถ้า ผมมีความสงสัยคุณ คุณสุ ถามแบบไม่รู้เลยนะ คือ
ได้ค่ะ
คำว่าเจตภูตเนี่ย คือเขา อาศัยหรือว่าสิงสถิตอยู่ใน เขาเรียกว่ากล้วยไม้ทุกชนิดเลยหรือเปล่า?
ไม่ค่ะจะมีลักษณะพิเศษของเขา
หรือเฉพาะว่าน อ้อๆอ๋อ
อันนี้เท่าที่สุไปฟังมาจากทั้งขออนุญาตเอ่ยถึงนะคะทั้งพี่ปูเนาะ
ครับ อืมอาจำ
ตำนานนักเล่าเรื่องในป่าของเรา
จำได้ จำได้ๆ
ใช่
ครับ
แล้วก็หลักจากหลายๆเพจค่ะ
อ๋อ อือ ๆ ๆ
คนที่เขาชำนาญการจริงๆเขาจะรู้ว่ามันจะมีจุดสังเกตบางอย่างที่ทำให้รู้ว่ากล้วยไม้อันเนี้ยไม่ควรสมควรเข้าไปยุ่ง
อ๋อ ครับ อืม อา แล้วสิ่งที่ ที่เราเอานำกลับมาเนี่ย สมมุติว่าความซวยก็ไม่รู้อะนะ เอามาแล้ว ปรากฏว่ามันมีสิ่งนี้ที่มัน มัน มันอยู่ในกล้วยไม้ คำถามก็ผมอยากสง อยาก อยากรู้ว่า เฉพาะผู้ชายหรือเปล่าที่จะ เอ่อ เกิดเรื่องแบบเนี้ย ผู้หญิงเอามาได้ไหม?
เขาไม่เลือกเพศอยู่แล้วค่ะ
เหรอ แล้ว
ใช่ค่ะ
คือจากที่ฟังมา คือจากเหตุการณ์เนี้ย มันเหมือนเป็นผู้หญิงสาวสวยงามสะพรั่งเลยจน ทนไม่ไหวอะ เออ อาจจะไปหลับนอนในความฝันของเขา แล้วเขาจะ เอ่อ เข้ามาในตัวเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะ จนร่างกายของเราเหมือนกับ เหมือนจะไม่ไหวอะ สุดท้ายก็จบชีวิตลง แต่ถ้าเป็นผู้หญิง ในเคสของผู้หญิง ถ้าเป็นเคสแบบเนี้ย จะคล้าย ๆ กันไหมหรือยังไง พอจะทราบไหม? ผมก็สงสัย
ลักษณะการเสียชีวิตใกล้เคียงกันค่ะเพียงแต่เขาจะปรากฏตัวมาในเพศตรงข้าม
เออๆ อ๋ออาๆ
เพราะการเสพ
ๆ
เพราะการเสพพลังชีวิตเรามันก็คือการเสพสังวาสนั่นแหละค่ะ
อืม อืม เนี่ยที่ผมว่า ที่ผมถามขยายความไป ผมเคยได้ฟังเรื่องราวแบบเนี้ย เขาจะมี เขาเรียกว่าเหมือนการดูดธาตุ หรืออะไรบางอย่างตรงสะดือของ ของ ของเรา ถูกต้องไหม เออที่ผมฟังมานะ
ใช่ค่ะ
นั่นมันเหมือนกับตอนที่เราแรกเกิดที่อยู่ในท้อง ช่อง อ่า เขาเรียกว่า อ่า สาย สายอาหารหรือ
สายสะดือ
เออ สายสะดือเนี่ย มันก็จะมีนำธาตุอาหารเข้ามาตรงนี้ถูกต้องไหม? เออ
มันมันคือสายเชื่อมต่อชีวิตค่ะ
เออ เนี่ยไง สิ่งแบบนี้เขาก็เลยอาจจะเข้ามาทางนี้หรือเปล่า ผม เออ ผมก็ลองสงสัย ฟังหลาย ๆ เรื่องแล้วมันเกี่ยวกับสะดือเนี่ย อยู่หลายเรื่องเหมือนกัน เออ พอมาฟังเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า เออว่ะ มันน่าจะใช่นะ
กับอีกอย่างหนึ่งอันนี้วิทยาศาสตร์หน่อย
ครับ
ตรงสะดือผิวหนังเราจะมีชั้นไขมันแล้วก็ชั้นเนื้อที่บางกว่าจุดอื่นค่ะคุณเป้เพราะมันจะเป็นหลุมลงไปนิดนึง
อื มๆๆอ๋อ อืม ครับ อา อันนี้ผมคลายความสงสัยแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกัน เนื้อเรื่องสักนิดหนึ่ง เท่ากับว่าเนี่ย เข้าไปในป่าหรือว่าไปสถานที่ที่ ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราไม่มือไว ถ้าตัดเรื่องความสงสัยหรือความอยากได้ลงสักนิดหนึ่ง ถามเจ้า เจ้าหน้าที่หรือว่าถามคนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยจะดีกว่า ดีกว่าไปหยิบมาเพื่อ เอ่อ เฮ้ย เอาแอบมาหน่อยเพื่อความสวยอยากจะได้กลับมาบ้าน มันไม่คุ้มเลยเห็นเปล่า ถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ใช่ไหม
ใช่ค่ะกับอีกอย่างหนึ่งปัจจุบันเราจะไม่รู้เลยถ้าเราไม่ศึกษาจริงๆว่า
เออ ถูก
กล้วยไม้ต้นไม้ชนิดไหนมันผิดกฎหมายหรือเปล่า
อา ใช่ อันนั้นกัน อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ยังดีที่ยังมี ตาทวดที่เขามีความรู้แล้วยังแก้ได้ทันนะ แต่อีกคนหนึ่งก็ไม่ไหวแล้วเนาะ ก็คืออันนั้นคือสายเกินไปนะครับ อืม โอ้ ฟังเพลินแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะ เกี่ยวกับว่าน ว่านผีเสน่ห์ไพรในเรื่องนี้นะครับ เอาเป็นว่านะ ผมว่ายุคนี้การเข้าป่าอาจจะไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว ใช่ไหม ที่มีเขตหวงห้ามอะไรของเขานะครับ ใครที่เข้าไปในป่าต้องเคารพป่าเคารพสถานที่แล้วก็เคารพกติกาสิ่งที่เขามีข้อห้ามเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าในป่าอย่างที่เรารู้กันน่ะ มันเหลือจินตนาการมาก มันมีสิ่งที่ลี้ลับที่เรายังไม่รู้อีกเยอะแยะมากมาย ถูกต้องไหมคุณสุ
ถูกค่ะปัจจุบันยังมีข่าวเรื่องคนหลงป่าไม่ว่าจะไทยหรือต่างประเทศเนาะโดยเฉพาะต่างประเทศค่อนข้างบ่อยเพราะว่าเขาชอบเที่ยวป่ากันมากกว่าคนไทย
อืม อืม ครับ อืม อืมครับ
แล้วก็ป่ายังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ลึกลับพอๆกับใต้ท้องทะเลเลยค่ะคุณเป้
อืม ๆ ใช่ครับ อา วันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เกี่ยวกับ อาจจะไม่ได้ป่าจ๋าเสียทีเดียว แต่ก็นะ ก็มีป่าเข้ามา ส มา มามีส่วนร่วมเนาะนะครับ สนุกอีกแล้วครับคุณสุวันนี้นะครับ อ้าว ก่อนที่จะวางสายไปคุณสุมีอะไรฝากไหมครับ?
ก็ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดยังไงก็หันมาใช้แอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยกันอีกสักรอบหนึ่งก็ดีค่ะเพราะว่าครั้งเนี้ยติดติดง่ายขึ้น
อืม ๆ ครับ ครับ อ้อ
แล้วก็ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
ครับ
ไม่ถึงด้วยซ้ำมั้งตรวจแล้วเจอเลย
เหรอ เออ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่บ้านสุเป็นกันทุกคนเลย
โอ้ โอ้น่า น่ากลัวจังเลยอะนะครับอาแล้วก็คุณแม่อย่างคุณสุนี่ก็ต้องระมัดระวังกว่าใคร
ใช่ค่ะ
ๆ นะนะครับ เออ นะ
ก็ยังเป็นเรื่องแปลกค่ะสุแม้กระทั่งนะตอนนี้ก็ยังโนวิดอยู่ค่ะ
ทำไมอะ? เหรอ ไม่ ทุก ทุก ทุกซีซันเลยเปล่า ยังไม่ติด
เป็นผู้รอดเป็นผู้รอดมาทุกชีวิตเลยค่ะทุกซีซั่นเลย
โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอดมากอะ เออ ก็ขอให้รอดแบบนี้ไปตลอดเลยนะ นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวรอเรื่องต่อไป ถ้ามีเรื่องสนุก ๆ แบบนี้ก็มาเล่าให้พวกเราฟังนะ คุณสุเล่าสนุกจังเลยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะแต่ช่วงใกล้ๆคลอดจะเบรกเอาไว้ก่อนนะคะ
อาด้วย ครับ ได้ๆ เอาที่ว่าง ๆ ก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะ
เออ ขอบคุณมากครับคุณสุ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ